เอาสวัสดีครับผมพ่อเรื่องสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อเรียกสั
ครับสวัสดีครับ
บ
วัสดีค่ะ มาเบิ่งหน่อยหนึ่งคน
อืมมือนี่
คือเขามาเบิ่งไว้แท้
โอ้ย
พ่อเปล่าเนาะ
บ่
เป็นจังไหนไปจังไหนคือได้มาฮอดพี่มือนี่
โอ้ยออกหาเลาะกินข้าวพุ่นตัว
<laughs>
กินข้าวแล้ว
อยู่หน้า
เรากินข้าวบ่
อยู่หน้ามีไผเฮ็ดให้กินเนาะ
<laughs> มันท่านได้กินฮอดข้าวง่ายแม่นบ่ครับ
ก็ข้าวง่ายนั่น
บู๊ย มันบ่ายโมงกว่าแล้วดิเดี๋ยวนี้
ก็เฮ็ดจั่งใด ก็กินแล้วกินอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
กินกับทอดไข่
โอ้ยบัดนี้ วันที่เท่าใดแล้วครับมื้อนี้20
ที่22บ่
22แล้วนี่เนาะ
อืม
22แล้วจังว่าเมื่อวานนี่เห็นว่าเรื่องลงตัวเลขความฝันไป บ้าว่าจะ บ่ค่อยเคลียร์ปานใดว่าจะเข้าไปหาเข้าไปถามเพิ่มเติมแหน่จักหน่อยบะ ผ่านวันพระวันศีลไปซะก่อนเถาะว่าซั่นเมื่อคืนก็วันพระแล้วดิ
แม่นอีตัวก็ฟันตัวมันขึ้น
น่าเห็นบ่
อืม ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนบ่คักปานใด
แม่นบ่
แล้วเรามากินข้าวอยู่นี่เราเว้าสู่ฟังอยู่ฝันเมื่อคืนบ่คักปานใดมาฮอดนี่ล้มหัวลงฝันอีก ฝันย้ำ
มาฝันยามเอาอยู่นี่เลย
บ่เผลอหลับไปบางนึงแฮงคักบาดนี้
อุ้ยสดๆร้อนๆเลยตัวนี้
โอ้ยสดๆร้อนๆเนาะ
โอ้ ย
บอกว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันบ่ชัดเจนปานใดมาหลับอยู่นี่เผลอหลับไปแป๊บนึงแฮงเห็นคัก
คักเก่าๆ
แดงจึ้งครึ่ง
บ่อีหยังล่ะแดง
จัก
หันเลยหัน
เออ
แดงคือ
สีบ่
เออ โพดโพไว้ล่ะก็ได้
อืม
ครับ
โพดโพบักม่วงบักแตง
บักโม่บักแตงสร้าง
ใช่ละตัวเลขเข้านะ
เอ้ย
โอ้ย
ฝันดีอยู่
เอา เราลองดูครับเพราะเรื่องตะเกาขันฝันวันพระนี่ถือว่าเป็นที่เด็ดอยู่ดีครับ
งาน
แม่นคันฝันวันพระเว้นไว้แต่อย่าฝันวันเนียนก็แล้วกัน
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ารถแก่ศพมา
บู๊ยแม่นเหรอที่ใจเขากันฝันว่ารถแก่ศพนี่
เออ รถแก่ศพมาจอดปั๊บบัดนี้อั่น
เออ เออ
เอาลงจากรถคันนั้นสิไปทำพิธีซะก่อนจังสิเอาไปเผาว่าซั่น
ครับ
เอาลงมาอั่นก็มาตั้งไว้เดินก็เอาพระเอาหยังมาสวด
ครับ
สวดให้ศพนะ
ครับ
บาดเอาขึ้นพันไปเอาขึ้นคันใหม่นี่รถบาดนี่
เนี่ย
โลงศพน่ะบ่เอาขึ้นคันเก่าเอาคันใหม่เอาขึ้นคันใหม่
อืม
คนตายจากตายมาแต่ไสแก่มาบ่ครับ
เออแม่น จักแต่มาใส่รถแก่ศพมาแต่ไปพ่อก็เลยไปจมลงน้ำเขาจมลงรถ
ครับ
เพิ่นว่าสิเอาพระมาสูตรให้ซะก่อนว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปเอาลงรถน้ำเขาไปตั้งไว้
อืม
เดิน
ครับ
บัดนี้พระก็มาสวด ให้เพิ่นซะก่อน
สวด
สวดให้เพิ่นแล้วจังสิเอาไปเผาว่าซั่น ไปเผาหม้องใหม่ว่าซั่น
ครับ
อืม
ก็เลยไปเอาจมขึ้นมารถบัดรถคันใหม่เด้บัดนี้มารับเอา
รถคันใหม่
บ่แม่นคันแก่มาต่อไป
โอ
คัน้แก่มาต่างหากคันเอาไปอีกต่างหาก
สันนิษฐานเลยทันทีคันฝันจังซี่
เออ
ว่า
บ่ฟังเสียง
ว่า
เลขซุมเก่าโลโลดบอกซุมใหม่โลด
เออ
แม่นบ่
เออเลขซุมเก่าบอกมาบ่ถูกหรอก
บ่
บอกซุมใหม่ซะ
มีเหตุผลมีเหตุผล
เออ
เปลี่ยนขั้นก็เดียว
เพิ่นเปลี่ยนคันเด้
เปลี่ยนขั้น
อดเปลี่ยนคันติแต่ว่าวันนี้เห็นทะเบียนจักคันบ่ครับ
บ่ ได้เบิ่งทะเบียนจักคัน
รถแก่ศพติ
คันเป็นไปในเพราะว่าเห็นพระอยู่พระมาสวด
อืม
ครับ
เลขนี่ ตีให้ออกเป็นตัวรถ
งาน
ท่านฝันว่าได้จมโลงมัน
โลงศพ
จมคนตายโลงศพลง
ครับ
บ่
ตีให้04ตัวเดียวแล้วเนี่ย
ตี04ตัวเดียว
เอา 3ตัวใส่ก็เอา 8เอา 804 804ไปรถเนี่ย
เนี่ย ให้จนมันออกพุ่นละ 04นี่ แม่นบ่
แม่น เรียก
เอาพระบ่ครับเอาพระใส่เนาะพระเป็นแปด
พระลงมาสวดเนี่ย
804
ครับมาสวดก็เลย
มาสวดนั่นศพเนี่ย
บ่
ครับ ศูนย์นี่คือคนตายสี่นี่คือกะโหลง
004แม่น
กะลง
04
แล้วก็พระ
แล้วพระเป็น8
8 804
804ไปเลยหรือ804หรือ
เนี่ย
คืออยู่ดิ
840นี่ล่ะ
ตี
คืออยู่
เลข
ครับ
ตีจังซี่ไปเลย
บัดนี้เที่ยวก่อนเคยสัมภาษณ์พ่อเรืองบอกว่าคันฝันเห็นผีนี่ ตีเป็นหกเด้
เป็นหก
พ่อเรืองว่า
หกกันได้แม่น
แต่ว่าอันนี้บ่
อันนี้มันบ่ได้หลอกบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮานี่แปลว่าคนตาย
โอ้ บ่ได้หลอก
เป็นศพเป็นคนตายซื่อๆเนาะ
เป็นคนตาย บ่แม่นเห็นซุ่มตายไปแล้วจังซี่เป็นหกได้
ครับ
ซุ่มตายไปแล้วเพราะว่าเป็น ตายเป็นผีแล้ว
โอ
ตี้เป็นหกได้อันนี้ของหัวก็ตายจุ่มยังคาโลงอยู่เลย
ยังคาลงแต่ว่าเห็นศพบ่เดี๋ยวเห็นศพบ่หรือเห็นแต่โลง
เห็นหมดได้จมลงพร้อม
บ่เห็นทั้งศพทั้งโลง
ผู้ตายเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นแม่ยิ่งซ้ำ
ผู้หญิงพร้อม
แม่น
โอ้ยผู้หญิงก็ซีคักๆแล้วเนาะ
สี่แม่ยิงตายก็04โลดบ่เอาจั่งซั้นบ่แต่ว่ามันก็มาเข้าโค้งที่ว่าคนตายเป็นศูนย์แล้วโลงเป็นสี่เด้
ตี 04เลย
แม่นครับแม่น
เข้าโค้งเดียวกันเด้
แม่นครับ
อา
เพราะปกติกะโลงนี่อยู่ไสก็ตีสี่เนาะ
พระก็เป็น8 ก็เลยตีให้เลยเป็น
อา
804เลยหรือ840
ฝันนี่ตัวแปรนี่ก็คือพระนี่ล่ะ ตัวแปรสำคัญนี่คือพระ
ครับ
สิเป็น80หรือ40บัด
มันก็อยู่นำกันนี่ล่ะอยู่ในนี่เบิด
หรือสิ 84ซะ
ฮะ
หรือสิ84ซะแต่ว่าก็สับหกประตูโลดบ่หึ
บ่ ครับ
เห็น
84นี่ทรงสิบ่คือดอก
กระจับเอานี่
เพราะว่า
แม่นแล้วเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็บ่คือแล้ว
8
เจ้าบ่มักเนาะ
เออเจ้าบ่มักเนาะ
804นี่
เออ
กระจับเอาหกประตูเอานี่
คือแล้วเขาบ่มัก
อืม
804นี่
อย่าลืมดิว่าคนตายดิ
อา
คนตายนี่เป็นพระเอกดิ
ไป
โอ้คนตายเป็นพระเอก
เป็นพระเอกแต่ดิพระต้องคันบ่มีคนตายพระสิบ่ได้มาสวดดิ
โอ้เอ๊ะมีเหตุผลอันนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นนี่ศูนย์ต้องมาดิ
อืม
ที่ให้สามตัวเรียกว่า
อืม
ให้048 04 04แล้วก็0307เท่านั้นเรียก
บ่
ให้เท่านั้น
โอ้เอาเขียนเขียนเขียน
เอา ลอกไหมสั่น
ลอกไหมใครว่าซุ่มเก่าโละเบิดบ่
โละก็โละเลย
นั่นเห็นบ่ไปว่าแล้วมันเปลี่ยนรถนั่นว่าในฝันก็ได้เนาะ
โตเลยแม่นบ่
เพิ่นสิบอกว่าของเก่าหันมันบ่แม่น
ฮะ มันบ่แม่นเลยล่ะ
ครับอยู่ในไอ้คือเพิ่นสิซื้อเนาะ
อืม
คืออยู่ดิ
เออ คือแล้วคือแล้ว
นะครับคันเก่านี่บ่ต้องเอาคืนแล้วแสดงว่าของเก่าที่ให้ไว้นี่
อืม
โละซะ
อืมโลซะ
เอาคืนรถคันใหม่
เออ
บาดนี้
เออ
แม่น
บัดวันที่หนึ่งบันอยู่อันเก่าพี่บัด
<laughs> ออกตัวเก่า <laughs> บ่
จังซั่นจังซั่นที่ตามฟ้อมแต่เขา
เห็นบ่คือตองหวดแต่เก่า
มันเคย
เออ
ออกความฝันแรกติยามใดกันใดเนาะ
เออ เออออกความฝันแรก
ไป บัดไปเบิ่งทำนายฝันอันลงไปจับน้ำในไก่
เออ
ในน้ำ
ใกล้เลยนะ
เออ
เป็น09กับ19ว่าเนี่ย <laughs>
บ่เอาคือบ่เอามาเว้ากันน่ะ
เบิ่งมื้อเช้า <laughs>
โอ้ย
มีโตได้แน่ก่อนค่ะพ่อเรื่อง
ฮะ
มีโตได้แน่ก่อนมื้อนี้
804
804
804แล้ว
สองตัว
04 07 03วางซั่นบ่
แม่น
04 07 03
อืม
อืม
เนี่ย03มาอีกแล้วบ่บาดนี้
ถือใจเจ้าหั่นตัวเนาะ
บู๊
เออ
ยเจ็บแล้วไม่จำเจ็บซ้ำๆนี่เจ็บแล้วเจ็บอีกนี่ตัวนี้นะ
อืม อืม
จางมัน
งวดนี้ต้องเติมลงไปงวดวันหนึ่ง30,000งวดนี้ต้องทบเครื่องให้เป็น60,000ไปเลย
<laughs> กระสันบ่ได้ทุนแม่นบ่
ศูนย์ บ่ได้ทุน
โอ้ยเนาะเห็นเลข03แล้ว
เลข972ก็เลขเล่า
หางวดเลยตัว03เนี่ย
หกแล้วดิ
หกเราบอกหกแล้วเนาะ
ครับหกงวดแล้ว03นี่ตั้งแต่ตามมานี่จักสิว่าจังได
ตั้งแต่ 03มันหังสิออกอยู่อีก2ปีบ่เกินนี้ดอก
อืม เลขงวดนี้งามพร้อมสิบอกให้
งามบ่
งาม
เนี่ย
ที่สุดเลย
โอ้ย
03ปีกายมันออกเด้ออย่าลืม
โอ้ยข้อยจบเด้ครึ่งจบก็งามกว่าแต่ตัวเลขนี่ฮะ
เนี่ย
03นี่ปีกายออก
เอา
อ้าว
แล้ว
อืม เอาซูมให้จักหน่อยเออเอา
ซูมเบิ่ง นี่น่ะเลขที่ฝันวันพระเมื่อคืนนี่
โอ้ยให้ว่ามันใจฟันนี่ล่ะล่ะ
แม่น
เนาะอืม อืม
เรียกเล่า72เนาะมื้ออื่น
อ๋อ
โอ้บอกเลขหน้ามืออื่นพร้อม
ครับ จุดทูป
72
72
จุดธูปเมื่อวานนี่แมันบ่ครับได้72
แม่น
อ
72เรียกเล่าขอเล่าด้วย
ืม
ครับเล่ามืออื่น
บ่
เลขไทยแตกอุ้ยปุ้ยฮอดบ่เห็นพอตัว
72
บ่
อ้อ
เลขไทยน่ะ
แม่นจุดเมื่อวาน
เบิดสิทธิ์เลยเลขไทย
เมื่อสิแต่จุดมือให้ม่
โอ อืม
มืออื่นพุ่นน่ะมื้อนี้สิจุดแต่เช้าตื่นขึ้นจุดแต่เช้า
ครับ คิดว่าอันเก่านี่บ่แม่นแล้วล่ะเอาคันเอาชุดใหม่เนาะผู้เรื่องเนาะ
แม่นเอาชุดใหม่
อืม
ชุดเก่าอย่าเขียนน้องก็เขียนน้องของ22อิหยังก็112
โอ้ยอย่าเขียนของมันสิเต็มหน้ากระดาษต่อฮื้อ
เออบ่เขียนน่ะเอาละ แม่นเอาเท่านี้ล่ะ
นี่ล่ะถือกายมันถือซะบ่ถือกะเฮาก็บอกใหม่ตัวเขาบ่ทันเซาหมุนเนาะ
เออโพด โพด โพดฝันคักแต่นี่จมฮอด
เออ
แม่นเลยนี่ครับนี่
กะโลงลงรถ
แม่นแล้ว
ถ้างวดนี้มาศูนย์นี่อยู่ในนี่ล่ะครับสี่หางนี่แม่นแล้ว
เออ
ศูนย์เงินนี่คิดว่าไปบ่รอด
สามหางนี่
โพดฝันคักเลยจมฮอดกะโลงคนลงรถเนาะ
อืม อืมแต่เขากันเคยฝันบ่เห็นโลงเห็นเล้งจังซี่เห็นฝันเห็นบ่
เคยเห็นอยู่คนตายแต่บ่ได้เคยได้จมได้จับ
บ่
อืม
อืม้
โอ จมนี่เป็น7ก็เลยเอา07นำบ่ครับหรือจังได
จักแล้ว เลขมักส่วนตัวนี่สองตัวนี่
อ๋อ
07
ส่วน
บัดท่ามันนั่นเต้นกระดูกโกเกกมาทั้ง07
พระ
03ซื่อๆ
ครับ
เออ
แต่เลขตามฝันมันก็เป็น04 40อยู่แล้วล่ะเลข
ถ้าตีตามฝันคือตีได้เม็ดเดียวเนาะครับเนาะ
เออ
แม่เม็ดเดียวคือ 4004ได้เลข
ครับ
อืม
804
น้ำซ้ำแม่นไม่ยิ่งตายอีกต่างหาก น้ำซ้ำนี่แม่นไม่ยิ่งตายเนาะ
อืม
ไม่ยิ่งตายเนี่ยก็มาตีตามหลักแล้วก็ไม่ยิ่งตายกับศูนย์ศูนย์ไม่ยิ่งกับสี่คือเราเนาะ
แม่น
เป็น04คือเรา
04คือเก่า
มาสอดคล้องกันครับกะโลงนี่ก็ตีเป็นสี่เด้
4คือเก่า
เออ
กะโลง
ผู้ตายก็เป็นศูนย์
เออ
แต่ว่าพระนี่เป็นตัวประกอบเข้ามาว่าเป็นพระเอกพระเนาะ
พระนี่มันเป็นแปดอยู่แล้ว
ผู้ตายเป็นพระเอก
ครับผู้ตายเป็นพระเอก
อืมพระบ่แม่นพระเอก ก็เลยเอามาไว้หลักร้อยซะบ่
แม่น พระเพิ่นมาสวดเนี่ย
อืม อืม
ตามที่จริงเบิ่งอันซุ่มทำนายฝันของเขามันสิเป็น804กับ704
ครับ
เท่านั้นน่ะมันสิเป็นได้เท่านั้น
อืม
ก็เลยจับออกมาให้คือกัน
อืม
08แล้วได้จับเอา
แต่ว่าอย่าลืม803นำเด้อ
803
สำคัญคือกันดิ
กับ807พร้อม ปฏิวางสั่นสำคัญ
ก็สำคัญคือกัน งวดที่ผ่านมานี่มันออก
อืม
519เลขที่ ออกวันที่17มกราคม2565นี่ออก 159ครับปี66มาออก
บ่ อืม
519บาดนี้วันที่1กุมภาพันธ์ปีวังหันออก
915บาทนี่
ว่า
แม่น
บ่
803
ห้า
8308
บ่
เออ 308
ครับ 308ดิ 1กุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมานี่
บ่ โอ้
08มันนี่ดังแค่นั้นบัดนี้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เลข
อืม
งวดเดียวกันปีที่ผ่านมานี่ เอามาแนมนำ สำคัญคือกันครับมันออกบ่อย
ที่คันมันเป็นจังซั่นอีหลีนี่เนาะสิเว้าให้ฟังว่า งวดวันที่17ของปีหน้าข้อยทายเลย
เป็นหยังละบาดนี้
อืม
ออกตัวเก่า
ก็ออกตัวเก่าอีกแล้วเนาะ ทายเลยข้อยบอกไว้แต่ปานนี้เลย
สามตัวนี่ต้องมี
เออ
จดไว้
เออจดไว้โลด
จดไว้โลดมันบ่
ภายในสามตัวต้องมี
บอกไปแต่ปานนี้ละโลดคันมันเป็นซั่น
แม่นอีหลี2 ปีซ้อน
คันมีหม่องซื้อล่วงหน้าซื้อไปเลย
เออ โอ้ยซื้อโลดแล้วเนาะ
เอานี่ นี่ล่ะ
ซื้องวดวันที่17ของปีหน้าเนาะ
เออ
มันก็เคยออกเลยดอกอัน วันที่ 1
มัน ออกล่าง30ครับปีวัน1กุมภาที่ผ่านมาน่ะ
อืม
แม่นบ่
ออกบน308ออกล่าง 30ผมเก็บสถิติเมมไว้ใน
บ่
memory หมดเลยเดี๋ยวนี้
บ่
สาเหตุนี่เอง
อันนี้คือตัวสันนี่
เฮ็ดให้คนมีโชคมั่นใจขนาดเลย
บ่ ฮะอันนี้ก็คือตัวสัน
คือแต่ยังเอามันคืออยู่ครับเลขนะ
พ่อก็ฝันในจมคนคักคุณเนาะจมลงรถ
ครับ คันศูนย์มานี่ มีซ้ำนี่แหละครับอยู่ในนี่แหละคันศูนย์มา
อืม
จมลงรถไปเผาเอาไป ให้พระสวดแล้วจังสิเอาไปเผาอันนี้ เอาคืนไปเอาคืนขั้นไม้ไปวันนี้
เออ
อืม
โอ้จักยังไงบุฝันก็ได้ฮอดบ่เบิ่งทะเบียนรถเขา
เอา บ่ทะเบียนรถบ่ได้เป็นจุดสำคัญครับเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดให้เห็น
แม่นบ่
เนาะ
สิแม่นเฮาก็บ่สนใจสิเบิ่ง
เพราะ ครับเพราะว่าจุดสำคัญอยู่ที่นี่ล่ะคนตาย
อ่า
เนาะสำคัญอยู่ที่ศูนย์เนี่ยนะพระเอกถูกต้องแล้วล่ะ
อืม มาแล้วล่ะศูนย์งวดนี้
นะครับ
หรือ
มาแล้ว
จมลงรถจมขึ้นรถหรือสิรถจาก04เป็น03ซั่นบ่
เออ
ก็ถือคือเก่า
เออ
ก็มีเหตุผลครับ
อ่าก็เลยเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
04 03
แม่น
จมอ่ะจมขึ้นนี่ก็คือบ่เติมให้แหน่
จมขึ้นก็ใส่07เนี่ย
05 อ่าโอ้ยก็ข้ามโพดดอก
ขึ้นหลายเนี่ย
ก็ขึ้นโพดดอกขึ้นหลายแต้มโพดดอกไว้ลวงที่07แล้วมันนี่
แต่มันเป็นมาได้มันก็เป็นตอนนี้นี่
เออเอา เอาว่าเนาะ เอาซ้ำนี่ตัว
ครับ
เออเอารบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี่ล่ะซั่นมีเพิ่นหยังเพิ่มเติมบ่คนมีโชคเจ้า
บ่มีแล้วครับ
เอาอัน
บ่มีเนาะ
บ่มีแล้ว
นี่เลยเอฟมินไม่นี่เลยเว้าแล้วเพียงนั่งยิ้มอยู่ใจเพื่ออยู่วันนี้
สอกก็บ่มีหยังเว้าแล้ว
แน่
แอดโอ้อันนี้แอดมินใหม่
จ้า
ช่องอีหยังชื่อน่ะ
ซ้อเบียร์พาโชคจ้า
ฮะ
เบียร์พาโชคก็
เบียร์พาโชค
ซอเบียร์
โอ้ซอเบียร์พาโชค
ช่อ ช่อช้างคือซ่อโซครับ
ชอบเบียร์พาโชค
ซอโซค่ะ
โอ
ซอโซเนาะ
ซอ
้
ซอเบียร์เนาะซอเบียร์
อะซอซอซอเบียร์
ซอเบียร์พาโชคว่าซั่น
โอ้คือมาเป็นตาเมาเลยเนาะบาดนี้เนาะ
ร้านพ่อเลี้ยงคือเก่านี่ก็
เอออ่านี่ก็
ร้านนั่งแน่นนะนั่งแน่นกับร้านพ่อเลี้ยง
อันนี้ก็ร้านบ่เรื่องคือกัน
เออ
ซอเบียร์พาโชคอ่ะจังไดก็ผู้ใดมีช่องทางติดตามจังไดก็
เออ
เข้าไปติดตาม
ครับ
หลายๆ
อ่า
ผม
ช่องทางไว้คาเทียมีแนวทางดีๆฝากต้อนกันเนาะ
อ่า
อ่ะวันนี้รบกวนบ่เรื่องซ้ำนี่ตัว
ครับ
เนาะ
ครับ
คือว่าสิเข้าอุดรอยู่
เอาไปยัง
แน่
เอาครับผมขอบคุณเรื่องหลายๆครับผม
เออเอา
ครับ
ขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณคัรับ
บ
สิรอคนผิดกันกับเมียนตัว เข้าไปหันเมียไปหนีเมียยื่น